พาท่านผู้ชม มาชม ไร่แตงโม อันนี้คุณลุงเขาเพิ่งจะไถนะ แล้วก็แตงโมชุดเก่าเนี่ยเก็บไปแล้ว แล้วเมื่อกี้นี่คุณลุงกำลังคัด คัดเมล็ดนะ เมล็ดแตงโม ก็จะมาหยอดเนี่ยนะครับ เนี่ยที่เห็นนะครับเนี่ยจะมาหยอดตามนี้นะ นี่ประมาณนี้ เป็นที่ดินซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชม แล้วเจ้าของเนี่ยเขาปล่อยเช่า ที่เห็นตรงด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่นะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางนะครับ จังหวัดลำพูน รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ฝั่งนี้อีกห้าไร่ ตรงนี้รู้สึกคุณลุงเขาน่าจะปลูกข้าวโพดนะครับ ฝั่งนี้นะ ปลูกข้าวโพด ปลูกฟักทองเนี่ยประมาณนี้แหละ เนี่ยฝั่งนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นกระต๊อบหลังน้อยนู่นนะคุณลุงอยู่ด้านนู้น กำลังไอ้คัดเมล็ดแตงโมอยู่นะ เพื่อที่จะมาหยอดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้อีกห้าไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม ถามว่า เอ่อพื้นที่ตรงนี้ถามว่ามันดียังไงหนึ่งน้ำไม่ท่วมท่านผู้ชมสอง เมื่อกี้นี้ผมเดินทางมาจาก เอ่อโรงพยาบาลแล้วก็ตลาดตลาดสด แล้วก็ เอ่อไฟฟ้านะ ห่างจากที่ดินนะครับ ขับรถเพียงแค่ห้านาทีเอง ระยะทางประมาณสี่กิโลอ่ะจากแปลงที่ดินนะไปโรงพยาบาลป่าซางไปตลาดสดไปสถานศึกษาไปเซเว่นแล้วก็ไปการไฟฟ้านะครับ ประมาณห้านาทีเองก็ถือว่าทำเลก็ดีอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะมีแนวเขตนะครับ มีแนวเสาอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยด้านนี้นะ มานี่เลยเมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ยภาพมุมสูงก็น่าจะชัดเจนนะครับ มาด้านนี้ส่วนฝั่งนู้นเป็นของเพื่อนบ้าน ผมคุยกับคุณลุงเนี่ย เห็นเขาว่าแปลงนี้ เหมือนกับว่ามันจะเป็นที่ดินตาบอดนะครับเพราะฝั่งนู้นมันก็จะติดกับเพื่อนบ้านนะ แล้วฝั่งนี้ เหมือนกับว่ามันจะเป็นที่ตาบอดอ่ะเพราะด้านนู้นน่ะเป็นถนน สาธารณะนะครับซึ่งวิ่งเข้าแปลงที่ดินเรานะครับ เนี่ยทางด้านนี้ท่านผู้ชมเห็นคุณลุงเขาว่านะ เนี่ยแปลงเนี้ย พูดถึงว่าถ้าท่านผู้ชมมีเงินนะครับ เราแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ เนี่ยทั้งหมดสิบไร่นี่นะครับ จากนั้นเสร็จพอแปลงนี้มันไม่มีทางออกใช่ไหมครับ อย่างน้อย เขาต้องขายในราคาซึ่งมันถูกอ่ะให้เราอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขาออกเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม เออเพราะว่าฝั่งนู้นมันก็ออกไม่ได้นะฝั่งนู้นนะอันนี้ผมสอบถามจากคุณลุงนะ เนี่ยตรงนี้เห็นว่ามันเป็นที่ตาบอด แต่เบื้องต้นเนี่ยเออเมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่าเขาผ่านตรงแปลงที่ดินเรานะผ่านทางด้านหน้าเนี่ยนะครับมาแปลงที่ดินเขาแต่ตอนนี้เนี่ย มันเป็นป่าลักษณะเนี้ยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ โอ้พูดถึงว่า ถ้าเล่นทองคำ <laughs> พูดถึงนิดนึงถ้าเล่นทองคำแล้วขาดทุนเนี่ย โอ้ผม เออมามองว่ามาเล่นที่ดินเปล่าดีกว่าไหมครับยังไงเนี่ยราคามันไม่ผันผวนแน่นอนไอ้ที่ดินเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ดินมันไม่สามารถจะงอกมาได้ไงไม่น่าเชื่อนะ เออจากจากหกหมื่นบาทแล้วหกหมื่นเป็นเจ็ดหมื่นเป็นแปดหมื่นเนี่ยด้วยระยะเวลาเพียงแค่วันเดียว จากนั้นเสร็จก็ร่วงดิ่งลงมาเลยโอ้โหถือว่าต้องเอ่อแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่ซื้อเอ่อทองคำในราคา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ หกหมื่น กว่ามั้งครับ เอ่อล่าสุดที่ผมดูนะ โอ้คือ ถ้าเกิด มันมันผันผวนขนาดนั้นน่ะเกี่ยวกับทองคำเนี่ย ผมกำลังมองว่าท่านซื้อที่ดินเปล่าแล้วปล่อยเช่าเนี่ย ผมว่ามันจะดีกว่าไหมครับ <laughs> สำหรับสำหรับนักลงทุนและนักเก็งกำไรอันนี้คือเป็นความคิดของผมนะเออส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เล่นทองคำมานานแล้วผมเคยซื้อทองคำเอออยู่ที่ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด แล้วก็อยู่ที่ สองหมื่นสาม พัน นะล่าสุดที่ผมเล่นทองคำนะครับเป็นทองแท่งนะเพราะว่ามันไม่เสียค่าบำเหน็จจากนั้นเสร็จผมก็เออขายเพื่อทำกำไรแล้วผมก็มาซื้อที่ดินเปล่าแปลงเล็กแต่ละแปลงอ่าถึงเวลา วันหนึ่งผมอยากจะขายผมก็บวกไป แสนสองแสนประมาณเนี้ยผมถือว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรากำหนดไงแต่ถ้าเกิดท่านไปเล่นที่ดินเออเล่นทองคำเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนกำหนดราคาไงคนอื่นเขากำหนดราคาให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นราคาซื้อและราคาขายเนี่ยแต่ในส่วนที่ดินเนี่ยเราซื้อแล้วเนี่ย เราเป็นคนกำหนดราคาขายเองนะครับ ท่านลองคิดดูที่ว่าอันไหนมันผันผวนมากกว่ากัน เออถ้าท่านคิดจะเล่นทองคำผมก็จะแนะว่าท่านแบ่งเงินที่ท่านเล่นทองคำหรือเล่นหุ้นเนี่ยเอามาลงในที่ดินเปล่าสักหน่อยเป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผมเคยพูดหลายคลิปแล้วเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยท่านควรที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับมาลงที่ดินนะครับเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยเช่าเก็บค่าเช่าไป หรือถ้าเกิดเราจะไปลงในในบ้านเนี่ยเรากินระยะยาวเนี่ยหมายความว่าเรารีโนเวทตกแต่งแล้วก็ให้เช่าเนี่ยมันก็เป็นการกินระยะยาว หรืออาจจะตกแต่งและขายต่อเพื่อทำกำไรก็ถือว่าเหมาะนะครับ เนี่ยท่านลองคิดดูนะผมก็อยู่ตรงนี้มานานนะประมาณ สิบห้าสิบหก ปีนะครับ ผมเล่นที่ดินเล่นทองคำ น่าจะประมาณสิบเจ็ดปีสิบแปดปีที่แล้วนู่นนะท่านผู้ชมตั้งแต่ผมทำงานนะนะแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับทองคำ แต่ผมเล่นอยู่ไม่นานน่ะ เพราะผมถือว่าราคามันผันผวนแล้วเราไม่ได้เป็นคนกำหนดในส่วนของทองคำไง อ่ะทีนี้เรามาชมตรงนี้ เนี่ยที่ผมพูดถึงตะกี้เนี่ยที่ลุงเขาบอกว่า มันเป็นที่ตาบอดเพราะตรงนู้นนะมันจะเป็นแนวเสาอยู่แสดงว่าแปลงเนี้ย มันเป็นที่ตาบอด ผมถึงบอกว่าถ้าท่านมีเงินเนี่ย ท่านซื้อแปลงนี้ ซื้อแปลงนี้นะครับเพราะตอนนี้ราคามันลงมาแล้วนะจากไร่ละสามแสนเหลือไร่ละสองแสนแปดนะ ถึงเวลาวันหนึ่งเนี่ย พอท่านมีเงินเนี่ยท่านก็มาขอซื้อตรงนี้อีกสักแปลงหนึ่งจากนั้นเสร็จทำอะไรต่อรู้ไหมแบ่งล็อกขาย แบ่งล็อกขายเลยเพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีทางเข้าใช่ไหมครับ เห็นคุณลุงเขาบอกเขาเคยเข้า ฝั่งนี้ของเรา เนี่ยแล้วตรงนี้เขาก็ปล่อยไม่ได้ทำอะไร เนี่ยประมาณนี้นะครับอันนี้ข้อมูลจากคุณลุงนะซึ่งคุณลุงเขาเป็นคนในพื้นที่เพราะนั้นเนี่ยคุณลุงก็จะมีข้อมูลซึ่งค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็เชื่อถือได้นะครับ นี่นะท่านผู้ชม เนี่ยตรงเนี้ยที่ท่านเห็นเนี่ยตรงเนี้ย ที่คุณลุงเขากำลังจะหยอดเมล็ดแตงโมเนี่ย ตรงเนี้ยทั้งหมดห้าไร่ ถัดไปด้านนู้นคุณลุงก็ไถแล้วเนี่ย เดิมเนี่ยคุณลุงก็ปลูกข้าวโพดแล้วผมคิดว่าคุณลุงน่าจะปลูกข้าวโพดเหมือนเดิมนั่นแหละ เนี่ยนะรูปแปลงที่ดิน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย แนวเขตที่เห็นคือต้นสักต้นสูงๆนั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นถนนทางเข้าแปลงที่ดินนะครับ น้ำถึงไฟถึงนะครับท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวเลย เนี่ยนะจากเดิมไร่ละสามแสนนะครับ เจ้าของส่งข้อความมา ลดให้อีกสองแสนเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความให้ที่เจ้าของเนี่ยเขาส่งข้อความมาในไลน์นะ ว่าอ่าเขาลดให้อีกสองแสนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อผมว่าเออราคาทุกราคาเนี่ยผมขายในราคาเจ้าของมันไม่ได้เป็นเกมว่าเฮ้ยผมเอาทรัพย์ของเจ้าของทรัพย์มาบวกจากนั้นเสร็จพอขายไม่ได้ผมมาปรับลดราคาเองไม่ใช่นะครับผมเคยแจ้งท่านผู้ชมหลายครั้งแล้ว ในคลิปถ้าเกิดหลายท่านที่ติดตามผมเนี่ย ตัวผมเองจริงๆแล้วผมต้องการจะเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลที่ดินในราคาซึ่งเจ้าของเขาขายเนี่ยแหละครับผมต้องการจะดูว่ามันผ่านไปสามปีห้าปีเนี่ยโซนนี้ราคามันขยับขึ้นที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่ดินในคลิปของผมเนี่ยถ้าเกิดท่านจะซื้อที่ดินเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องซื้อ ซื้อที่ดินหรือในคลิปผมก็ได้หมายความว่าถ้าท่านไปซื้อที่ดินคนอื่นเนี่ยท่านก็ลองเข้าไปดูราคาที่ดินในโซนป่าซางโซนผาเงิบห้วยไฟแม่ทาบ้านโฮงเนี่ยซึ่งผมได้ทำคลิปไว้เนี่ยท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่าในโซนเนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่จุดประสงค์ของผมก็คือหนึ่งผมต้องการจะช่วยเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนซึ่งเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนเนี่ยมาคุยผมฟังนานแล้วว่านายหน้าเนี่ยเอาที่ดินเขาไปแล้วก็ไปบวกไปเทิร์นผมก็มีความรู้สึกว่า หนึ่งท่านเอาไปบวกไปเทิร์นเนี่ย ราคามันก็สูงอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดที่ดินมันขายได้ท่านก็ไปกินอีก สามเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของทรัพย์เขาผมกำลังมองว่าท่านทำนาบนหลังคนหรือเปล่าเพราะนั้นผมเองเนี่ย ผม มีจุดประสงค์ที่จะช่วยชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรเอาทรัพย์มาแล้วขายในราคาเจ้าของไม่บวกไม่เทิร์นทั้งสิ้นแล้วถ้าเกิดเจ้าของทรัพย์ให้ขยับและปรับราคาลงมาผมก็ต้องมาแจ้งขยับราคาลงมานะครับ นี่นะท่านผู้ชมแนวเขต เห็นเสาไหม เนี่ยเห็นเสาไหมครับนี่นี่เสา แล้วก็มานี่ ตรงไป ตรงนู้นเป็นถนน ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตรงนี้ ที่คุณลุงเขา เขาแจ้งเราแจ้งเราว่า เขาเคยใช้ตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ในโซนของที่ดินเรานะ เนี่ยมันมีเสาอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยท่านผู้ชมเห็นเห็นเสาไหมครับนี่นะ เลยไปเนี่ยจะเป็นลำเหมืองลำห้วยเล็กๆเนี่ยแนวเสาอยู่ ที่คุณลุงเขาบอกว่า ที่ดินแปลงนี้เขาเคยใช้ พื้นที่ของเราเนี่ยเข้ามาในสวนเขานี่ไง ผมเห็นแล้วนี่ไงใช้กอไผ่ นี่ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะมาสุดตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เข้าที่ดินเพื่อนบ้านเท่ากับที่ดินแปลงนี้ ตามที่คุณลุงเขาแจ้งเนี่ยมันเป็นที่ดินตาบอด ไม่มีทางเข้า นี่ผมถึงแจ้งท่านผู้ชมว่า ท่านมีเงินท่านซื้อแปลงนี้ ถึงเวลา ถ้าเกิดแปลงนี้เข้ามาขายให้ท่านท่านก็สามารถจะบีบราคาเขาได้ อ่าเพราะฉะนั้นพอได้ที่ดินแปลงนี้มาทำยังไงแบ่งล็อกขายเลยครับผม เอ่อตามสูตรเลยแล้วท่านก็ดึงไฟเข้ามา แล้วก็แล้วก็วางท่อ ถ้าเกิดจะแบ่งล็อกขายนะครับเพราะอย่างบางท่านเนี่ยเงินไม่พอไง ต้องการที่ดินแปลงเล็กประมาณสักไร่หนึ่ง หรืออาจจะงานสองงานอย่างเงี้ยบางทีเงินเขาไม่พอไงครับเขาไม่สามารถจะซื้อที่แปลงแปลงใหญ่ได้อย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้ขายนะครับ นี่ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเดินไป ด้านหน้านะ มันเป็นทางสาธารณะด้านหน้า ผมมาแต่เช้าผมมีธุระนะ คุณลุงมาเห็นผมคุณลุงก็ยังตกใจเลยมาทำไมเช้าๆ ผมก็มีธุระผมเนาะ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยยี่สิบเมตรนะครับไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ส่วน ความกว้างอ่ะเรามาดูสักหน่อยความกว้าง เอาด้านนี้ก่อนเลยท่านผู้ชมที่มีแนวรั้วเนี่ยนะครับ มานี่นะครับ ไปจนถึงตรงนู้นอ่ะถึงกอไผ่อ่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเมตรนะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ในส่วนของ ฝั่งนู้น ไปนู่นเลยนะครับ ไปจนถึงต้นสักอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็ท้ายแปลงตรงนู้นนะครับที่มีต้นสักนะ เอ่อท้ายแปลงอยู่ที่แปดสิบห้าเมตร แล้วจากฝั่งนี้เลยกระต๊อบเนี่ยนะครับ จากท้ายแปลงเนี่ยผ่านกระต๊อบคุณลุงมานี่นะครับ ผ่านมา เอ่ออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเมตร นี่ตรงนี้เป็นทางเข้าแปลงที่ดินเราตรงนี้ก็เป็นของเรานะครับนี่เนี่ยที่หญ้ามันขึ้นตรงเนี้ยอันนี้คุณลุงเขาไม่ได้มาตัดมาถางนะ เพราะว่าเขาจะปลูก ปลูกพืชผักตรงนี้ ปลูกมะม่วงเอ้ยปลูกไอ้แตงโมแล้วก็ปลูกข้าวโพดฝั่งนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นของเรานะครับตรงนี้ มีแนวรั้วของเพื่อนบ้านอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะครับคลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นถนนสาธารณะ จากด้านหน้าถนนคอนกรีตอ่ะ เนี่ยนิดเดียวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ก็เข้าสู่แปลงที่ดินเรา นี่นะจะมีถนนคอนกรีตนะแล้วก็เป็นถนนแดงตรงนี้มันจะเป็นลำเหมือง เนี่ย เนี่ยเป็นลำเหมืองเนี่ยแต่มันไม่มีน้ำแล้ว ผมว่ามันน่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้ว เนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชม เนี่ยเสาไฟอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าสนใจก็ยกหูนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าราคามันก็ลงมาเยอะนะ เดิมตอนแรกเลยอ่ะ เอ่อที่เจ้าของให้ขายเนี่ยอยู่ที่ เอ่อยกแปลงนะครับอยู่ที่สามล้านสามแสนห้าหมื่น จากนั้นเสร็จเอ่อเขาก็อยากจะขายก็ลดให้อีกเหลืออยู่สาม สามล้านถ้วนอ่ะสามล้านถ้วนก็ตกไร่ละสามแสนอ่ะเราตีไปสิบไร่แล้วล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าของก็ส่งข้อความมาอ่ะลดให้อีกสองแสนจากสามจากสามแสนต่อไร่เนี่ยมันก็เหลืออยู่ที่ไร่ละสองแสนแปดอ่ะยกแปลงก็อยู่ที่สองล้านแปดท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคู่แดงเนี่ยพร้อมโอนเลยสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูส่วนพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางนะครับจังหวัดลำพูนท่านผู้ชมนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ไปนะครับ